สวัสดีค่ะ พบกับรายการดีๆที่มีแต่ของอร่อยนะคะ อย่างรายการยั่วน้ำลายค่ะ รายการที่ต้องจะพาคุณผู้ชมไปลัดเลาะเสาะหาของกินของอร่อย ทั่วทั้งกรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียว และในวันนี้นะคะ ต้อมพาคุณผู้ชมมาอยู่แถวย่านถนนประชาชื่นค่ะ อยู่ใกล้ๆมอธุรกิจบัณฑิตนี่เองนะคะ แถวนี้มีร้านอาหารไทยเจ้าอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งค่ะ ที่เขาเรียกว่าพื้นเพของเจ้าของร้านเนี่ยแบบเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็มามาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าร้านในวันนี้มีชื่อเก๋มากๆ แต่จะเป็นชื่ออะไรและมีอาหารอะไรมายั่วน้ำลายคุณผู้ชมกันบ้าง เดี๋ยวตามต้อมไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
You think I'm pretty without any makeup on. You think I'm funny when I tell the punchline wrong. I know you get me, so I let my walls come down, down.
กับบรรยากาศอันคุ้นเคยของเจ้าของร้านที่เป็นคนแม่กลองที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมื่อสมัยวัยเด็กทำให้ร้านหน้าบ้านร้านนี้มีกลิ่นอายความสบายและอบอุ่น เสมือนว่าคุณได้อยู่บ้านของคุณเองเลยค่ะ ร้านนี้ได้ถูกถ่ายทอดความรู้สึกและก็รสชาติอาหารที่คุ้นเคย แบบฉบับแม่กลองแท้ๆ เมนูอาหารที่นี่นำวัตถุดิบมาจากแม่กลองกันแบบสดๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาทูที่เนื้อมันนุ่มลิ้น หรือเครื่องปรุงอื่นๆ เจ้าของร้านก็สั่งตรงมาจากแม่กลองกันเลยทีเดียวทำให้ร้านหน้าบ้านร้านนี้ไม่ใช่เพียงเป็นร้านอาหารรสอร่อยเท่านั้น แต่เป็นร้านอาหารที่ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนแม่กลอง ในบรรยากาศแบบสบายๆให้เห็นกันด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะต้อมก็มานั่งอยู่หน้าบ้าน อุ้ยไม่ใช่ค่ะ หน้าร้านของร้านหน้าบ้านนั่นเองนะคะ ในช่วงหน้าค่ะ เราจะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านหน้าบ้านกัน ถึงไอเดียการตกแต่งร้านเก๋ๆแบบนี้ และที่สำคัญเมนูเด็ดของร้านหน้าบ้านจะมีอะไรอร่อยกันบ้างนั้น พักกันสักครู่ค่ะ
We drove to Cali and got drunk on the beach. Got a motel and built a fort out of sheets. I finally found you, my missing puzzle piece. I'm complete. Let's go all the way tonight.